สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์นี้เนาะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของข้าวนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะว่าข้าวคืออะไรนะคะ มีประโยชน์อย่างไร แล้วถ้าเราไม่รับประทานข้าวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร จะเกิดโทษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอการสอนนะคะ สั้นๆนะคะ ไม่ยาวเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องข้าว น้องๆครับ ข้าวเป็นอาหารหลักที่เราทุกคนรับประทานมาตั้งแต่เด็กจนโต ข้าวมีประโยชน์มากมายนับไม่ถ้วน น้องๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับ น้องๆครับ ข้าวมีอยู่หลายชนิด เช่น ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวทำเป็นอาหารได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อเรารับประทานข้าวจะทำให้มีเรี่ยวแรง มีกำลังในการทำงาน การเดิน การวิ่ง และทำกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนั้น ข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน เมื่อเรารับประทานข้าวจะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย แต่หากน้องๆคนไหนไม่รับประทานข้าว ก็จะทำให้ร่างกายผ่ายผอม อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เจ็บป่วย เช่น ปวดท้อง เป็นโรคกระเพาะ และข้าวยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายชนิด เมื่อเรารับประทานข้าวจึงช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร โรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก โรคแผลที่มุมปาก โรคตาสู้แสงไม่ได้ โรคโลหิตจาง และโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับน้องๆครับ เมื่อเรารู้จักประโยชน์ของข้าวมาบ้างแล้ว พี่ก็จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักการปลูกข้าว และลักษณะของการเจริญเติบโตของต้นข้าว ซึ่งการปลูกข้าวเรานิยมเรียกง่ายๆว่าการทำนา และเราก็จะนิยมเรียกผู้ประกอบอาชีพปลูกข้าวว่าชาวนานะครับ น้องๆครับ การปลูกข้าวหรือการทำนา ชาวนาต้องใช้เมล็ดข้าวเปลือกเป็นพันธุ์ข้าวสำหรับการเพาะปลูก โดยอาจจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกเพาะเป็นต้นกล้าก่อนปักดำ หรือจะใช้เมล็ดข้าวเปลือกหว่านลงไปในแปลงนาเลยก็ได้ ซึ่งการทำนาก็จะมีขั้นตอนในการเพาะปลูกอยู่หลายขั้นตอน เช่น การไถพรวนดินให้มีสภาพพร้อมที่จะปลูกข้าว ซึ่งในการปลูกข้าวแบบที่ใช้วิธีปักดำต้นกล้าจะมีระยะเวลาการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเมล็ดจนถึงช่วงที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วันถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน ซึ่งก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของข้าว เราแบ่งระยะเวลาในการเจริญเติบโตข้าวเป็นระยะต่างๆดังนี้นะครับ ระยะแรกคือ ระยะฟักตัว คือช่วงระยะเวลาที่เมล็ดข้าวเปลือกเริ่มงอกออกมาเป็นหน่อเล็กๆ ซึ่งเมล็ดข้าวจะงอกได้ง่ายมาก หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อความเข้าใจให้น้องๆดูภาพตัวอย่างประกอบ น้องๆครับ ภาพตัวอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นภาพขยายใหญ่มากกว่าเมล็ดข้าวของจริงนะครับ ระยะที่สองก็คือ ระยะต้นกล้า คือช่วงที่เมล็ดข้าวเปลือกงอกจนกระทั่งแตกเป็นกอ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วัน อยู่กับสายพันธุ์ของข้าวนะครับ ระยะที่สามคือ ระยะแตกกอ คือช่วงหลังจากการปักดำกล้าของต้นข้าวแล้ว ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่สี่คือ ระยะการก่อช่อดอก ต้นข้าวจะมีจุดเกิดช่อดอกขึ้นภายในลำต้น และจะมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนถึงช่วงต่อไป ซึ่งระยะเวลาการก่อช่อดอกจะประมาณ หกสิบ วัน ก่อนการเก็บเกี่ยว ซึ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะครับ ระยะที่ห้า ระยะตั้งท้อง เมื่อช่อดอกเริ่มเติบโตและพัฒนาขึ้นจนสมบูรณ์ใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่ข้าวออกรวง ระยะที่หก ระยะเมล็ดข้าวสุกแก่ คือช่วงเวลาที่เมล็ดข้าวสุกเหลืองอร่าม เต็มท้องนา มีความสวยงามมาก ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวนาพร้อมเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องๆครับ ตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้แล้วว่า กว่าที่เราจะมีข้าวรับประทานนั้น มีลำดับขั้นตอนที่ยุ่งยาก ใช้เวลายาวนานมาก ในการทำนา ชาวนาต้องเหน็ดเหนื่อยมาก และกว่าที่คุณพ่อคุณแม่จะทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวให้เรากินได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากเช่นกัน ดังนั้นน้องๆทุกคนจึงต้องรู้จักคุณค่าของข้าว อย่ากินทิ้งกินขว้าง ต้องกินข้าวให้หมดจานทุกครั้งนะครับ
เอานะคะ เราก็มาดูกิจกรรมท้ายคลิปของเรากันดีกว่านะคะ ใบงานจะมีทั้งหมด สาม ใบงานนะคะ ใบงานที่หนึ่งเนาะก็จะให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆจับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ และระบายสีให้สวยงาม และใบงานสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขียนคำนะคะ ตามเส้นปะนะคะ คำที่หนึ่ง รวงข้าว คำที่สอง ดำนา คำที่สาม กระบือ และเพิ่มเติมนะคะ พยัญชนะของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวดอเด็กนะคะ ดอ ดอ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้าวเนาะ แล้วก็การบ้านที่ครูให้ไปในวันนี้นะคะสำหรับกิจกรรมระบายสีเนาะ นักเรียนก็ทยอยทำนะ ไม่ต้องทำในในวันเดียวครบสามหน้าก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆทยอยทำนะคะ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องข้าวเนาะ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะ ของเมล็ดข้าวเนาะ กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนี่ย เป็นความยากลำบากของชาวนาอย่างยิ่งเนาะ คุณครูเชื่อว่านะคะ ก็มีผู้ปกครองหลายๆท่านที่เราก็ทำอาชีพนะคะ ทำนาทำเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เด็กๆเนี่ย ช่วยนะคะ รับประทานข้าวให้หมดจานนะคะ ก็ถ้ามันเหลือมันก็จะเสียดายเนาะ ก็หรือไม่ก็ถ้ารู้ว่าตัวเองจะกินแค่ไหนเนี่ย ก็ตักแต่พอดีนะคะ มันก็จะได้ไม่เหลือ และเด็กๆที่ไม่ค่อยชอบกินข้าว อ่า กินแต่ขนมนะคะ อันนี้มันก็จะเกิดโทษเนาะ ถ้านักเรียนไม่กินข้าวเนี่ย นักเรียนก็จะไม่เจริญเติบโต แล้วก็มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะคะ คุณครูก็ไม่อยากให้เด็กเป็นอย่างนั้นเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาพบกัน ใหม่นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนักเรียนก็ต้องคอยติดตามดูเนาะ สำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ